คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับสวัสดีซีทุกท่านนะครับผมนี้เอ็ดได้เดินทางมาที่ ถ้ำพี่นางพี่แนงนะครับถ้ำพี่แนงพี่นางหรือถ้ำกกหรือถ้ำ ผาตันนะครับช่วงนี้นะครับก็ เอ็ดได้มาที่นี่นะครับมาตามเลขแนวทางจากโค้งสุดท้ายแล้วนะครับ นะครับเบื้องต้นต้องขออภัยคุณผู้ชมนิดนึงนะเนื่องจากว่าช่วงนี้เข้าพรรษานะครับพี่นางพี่แนงนะครับก็ ท่านบอกว่าช่วงนี้นะครับขอพักผ่อนนะครับก็ไม่ขอ ออกให้แนวทางให้สื่อออกแนวทางนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็ท่านอยากจะปฏิบัติก็ให้ท่านปฏิบัตินะสมาธิไปนะครับเราก็เลขอาจจะให้มาบ่อยครั้งนะครับในช่วง เข้าพรรษานะครับพี่นางพี่แนงก็จะ งดออกสื่อหรือสัมภาษณ์นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็จะมาเหมือนเดิมนะครับ อ่าวันนี้ ถึงแม้พี่นางพี่แนงนะครับจะ งดออกสื่องดให้สัมภาษณ์นะครับเราก็เลขแนวทางนะครับก็จะ ดูตามบาทหรือ เอาเลขที่ท่านให้งดก่อเอ้ ต้นนะครับ ต้นเขาเรียกว่าต่องวดนะครับเนาะฝันต่องวดนะครับท่านให้ไว้แล้วนะครับต่องวด นะครับพอดีสอบถามแล้วว่าเลขน่าจะอยู่เหมือนเดิมนะครับต่องวดนะครับแต่ว่าไม่ให้สัมภาษณ์ไม่ให้แนวอ่าช่วงนี้จะงดให้แนวทางนิดนึงนะครับแต่ยังไงก็ตามนะครับ อาจจะมีหลุดมาบ้างนะครับอาจจะดูตามเขียนตาม ไว้ตรงไหนตรงไหนนะครับเดี๋ยวจะตามให้นะครับคุณผู้ชมนะครับแต่ว่างดให้สัมภาษณ์งดให้ว่าฝันอย่างงู้นอย่างนี้เนาะนะครับก็ให้ พี่นางพี่แนงนะครับให้ปฏิบัติไปนะครับดูแลหลวงปู่สวงตรงนี้เลยครับไม่ไปไหนนะครับคุณผู้ชมแอดเข้ามาถ่ายทำเหมือนเดิมปกติวันนี้ก็ได้เอา เทียนนะครับมาถวายหลวงปู่นะครับเทียนธูปแล้วก็มีบาตรด้วยนะครับบาตรนี้ พี่แนงแกฝันนะครับคุณผู้ชมนะเดี๋ยวเขายกให้ดูด้วยนะครับอ่ะ เดี๋ยวแอดขอขออนุญาตยกยกให้ดูนิดนึงครับ บาทนี้พี่นาง ไอ้พี่แนงนะครับฝันนะครับฝันว่าหลวงปู่สวงอยากอยากได้บาตรอยากบิณฑบาตแถวนี้นะครับก็ได้บาตร พี่แนงเนี่ยก็เลย ซื้อบาตรนะครับซื้อบาตรมาตอนนี้ สามอันนะครับสามบาทก็ทิศพันธ์ก็เลยว่าจะบูชาไป ไปถวายที่ วัดป่าหนองหลวงด้วยนะครับหรือวัดบ้านสะเรด้วยนะครับก็จะเอาไปวันนี้แล้วก็มาถวายที่นี่ด้วย อันหนึ่งนะครับเนาะถวายที่นี่อันหนึ่งนะครับก็เป็นแนวทางนะครับ แล้วก็ อ่าดูแล้วก็จะมีตัวเลขอยู่ในบาทด้วยนะครับคุณผู้ชมดูฮะดูแล้วก็จะมีตัวเลขนะครับ อ่าดูแล้วจะมีตัวเลข อันนี้คือ นะดูเห็นตัวเลขด้วยนะครับเนาะเห็นตัวเลขอยู่ในบาทด้วย นะครับก็ดูหลายคนก็เลขเดี๋ยวเอสให้ดูว่าตัวเลขตัวไหนครับเดี๋ยวขอขออนุญาตดูนิดนึงนะครับเพราะว่า ได้เขียนไว้แล้วนะครับ โอ้ยบาทดินนะครับบาทดินพอหลวงปู่สวงบาทดินใช้ชอบบาทดิน นะครับน้อย เลขที่เขียนไว้นะฮะอ่ะ อ่าไหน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  อ่าเลขที่เขียนไว้ นะครับเลขที่เขียนไว้นี่เลยนะครับคุณผู้ชมเลขเลขบาทนะครับที่เห็นในบาทเมื่อสักครู่นี้ที่เห็นในบาทเมื่อสักครู่นี้เห็นไหมครับ คุณผู้ชมเห็นไหมครับอ่าหนึ่งแปดสามหกหนึ่งแปดสามหกนะครับเลขที่เห็นในบาท อ่ะเลขที่เห็นในบาทนะครับ ครับอ่ะคุณผู้ชมนะครับก็ เป็นแนวทางเนาะยังไงก็ เอฟ ซี นะครับที่นี่นะครับก็จะมาถ่ายทุกงวดเหมือนเดิมนะครับแต่ว่า จะไม่ได้สัมภาษณ์ อ่าพี่นางกับพี่เนงเหมือนเช่นเคยนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับอ่ะ ก็ก่อนอื่นก็ขออนุญาตเอาเลข เลขที่แนวทาง แนวทางของพี่แนงก็เอาเลขเก่าไปก่อนนะครับเพราะว่าได้ออกได้ลงคลิปไปแล้วนะครับเอาเลขเก่าไปก่อนเนาะเพราะเลขเก่าได้ลงคลิปไปแล้ว อืม ได้ลงคลิปไปแล้วในตรงไหนเนาะ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับโอ้ฝนจะตกด้วย อืมฝนตก ฝนตกด้วยไหนเนาะ โอ้นี่นี่ครับ ไหนนะครับคุณผู้ชมหาไม่เจอ ครับ ครับอ่ะ คุณผู้ชมนะครับเอ้าดูเลยนะครับ ครับเนี่ยสาธุสาธุเลขแนวทางของพี่แนงเด้อแนวทางพี่แนงให้ ให้ต่องวดเลยนะครับเลขนะครับโค้งสุดท้ายจริงๆแหละครับเนาะให้ไปเลยนะครับ พี่แนงให้ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับอ่ะ ห้าเก้าสองกับ เก้าแปดห้านะครับห้าเก้าสองกับ เก้าแปดห้าหรือว่าตีลงก็ได้ครับมีสองห้า อ่าเก้าแปดหรือ ห้าเก้าก็ได้นะครับจะดึงลงก็ได้นะครับอ่ะ ใครชอบนะครับเนาะใครชอบก็จัดเลยนะครับนี่เลขพี่แนงนะท่านให้เป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทาง ส่วนเลขพี่นางเดี๋ยว จะตามให้อีกว่าอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะครับเอาเลขพี่แนงก่อนนะครับเลขพี่แนงก็จะมีเลขอยู่ในบาทด้วยนะครับ นะมีเลขอยู่ในบาทด้วยที่เห็น นะครับ อ่ะเป็นแนวทางสำหรับคุณผู้ชมเนาะ นี่แหละครับวันนี้ก็เอาธูปเทียนมาถวายด้วยพอดีธูปเทียนจะหมดนะครับเทียนจะหมดแล้วนะครับ อ่าเทียนของทิศพันเอารอบก่อนเนี่ยก็จะหมดแล้วก็จุดไว้ตลอดนะครับก็จะหมดพอดีก็เอามาอีกคู่หนึ่ง นะครับเป็นแนวทางแล้วก็เป็นสาธุสาธุหลวงปู่สวงเนี่ยครับอยู่ที่ อ่าเขาเรียกว่าอยู่ที่กระท่อม กระท่อมหลวงปู่ที่ เอฟ ซี นะครับช่วยมีกำลังศรัทธาช่วยสร้างนะครับอ่าก็เป็น จะมาไหว้ขอพรหลวงปู่ตลอดนะครับนะก็เนี่ย วันนี้เป็นบุญเป็นกุศลนะครับ ก็ได้บูชา บาทนะครับนะบาทดินไปถวายตามวัดด้วยเดี๋ยวจะเอาไปที่ กระท่อมวัดป่านองหลวง บาทหนึ่งแล้วก็จะเอาไปที่ กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงบาทหนึ่งแล้วก็จะเอาไปที่ อ่า วัดบ้านเสรลอนะครับบาทหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปถวายท่านนะครับคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวแอดจะสั่งเพิ่มอีกนะครับตรงไหนที่มีบาตรไม่มีบาตรดินแต่มีหลวงปู่สวงอยู่เดี๋ยวแอดจะเดิน อ่าถวายนะครับเดี๋ยวจะสั่งพี่แนงเอาไว้นะครับ ก็บาทก็ไม่ อันก็ไม่แพงแล้วครับไม่ได้แพงนะครับเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวขุมทรัพย์พญานาคนะครับก็ จะ ซื้อเพื่อทำบุญให้หลวงปู่นะครับเนาะถวายหลวงปู่นะครับเพื่อเป็นสิริมงคลของ ช่องขุมทรัพย์พญานาคกันแล้วกันนะครับเนาะเป็นแนวทางเด้อ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับก็ถึงแม้พี่แนงนะครับอาจจะไม่ให้ ไม่ได้ให้ออกสื่อนะครับไม่ ให้ไม่ได้คุยเป็นแนวทางเหมือนงวดก่อนเนาะก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะ ให้ว่าออกพรรษาเจอกันเนาะในช่วงนี้ก็ แบบอยากปฏิบัติอยากใช้สมาธินะครับเงียบๆเนาะสบายๆก็ไม่เป็นไรนะครับคุณผู้ชมนะครับบางครั้งก็ให้เลขมานานแล้วนะครับก็อยากจะพักผ่อนบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ เอฟ ซี คงจะเข้าใจนะครับคุณผู้ชมนะครับ นะส่วนเอสก็มา ไหว้หลวงปู่เหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชมแล้วเพราะเป็นสถานที่หลวงปู่สวงสายหลวงปู่สวงนะครับไปที่ไหนเราต้อง อ่าความศรัทธาที่เห็นในผ้าขาวที่หยดนะครับคุณผู้ชมเมื่อสักครู่นี้มองเห็นนะครับเนาะ ผ้าขาวที่หยดแล้วก็เห็นตัวเลขอ่ะเลขอาจจะเยอะหรือเปล่าเนาะนี่เนาะเดี๋ยว นะเลขอาจจะเยอะเนาะจะบอกไปเนี่ย เดี๋ยวขอดูหน่อยครับเพราะว่าจดไว้แล้วเมื่อ เมื่อสักครู่นี้นะครับเลขอาจจะเยอะเกินไปไหมนะครับเดี๋ยว หยดผ้าขาว เอฟ ซี ลองขยายดูนะครับแคปหน้าจอและขยายดูเลขอยู่ที่ผ้าขาว หลวงปู่สวง นะเลขอยู่ที่ผ้าขาว นะครับอ่ะใครชอบตัวไหนก็ จัดได้เลยนะครับคุณผู้ชมนะครับแล้วแต่ใครจะเห็นนะครับแล้วแต่ใครจะเห็นอ่ะอันนี้คือให้ดูเป็นแนวทางเฉยๆนะครับก็เห็นเห็นน้ำหยดและมีตัวเลขด้วยนะครับตรงผ้าขาว นะครับตรงผ้าขาวแต่ว่าเมื่อเมื่อกี้นี้ได้ไปส่งแล้วก็เห็นนี่แหละครับ นะครับก็เห็นสามหนึ่งสี่หนึ่งนะครับแล้วก็ ตีเป็นสองตัวก็สามหนึ่งสี่หนึ่งนะครับเลขฝาเครื่องดื่มที่มาวันนี้ก็ สี่ อ่าอ่ะทำไมสี่สองศูนย์ ฝาเครื่องดื่มมาปกติมันสองศูนย์สี่ เดี๋ยวคนดูหน่อยไหนเนาะ ฝาเครื่องดื่มเขียนผิด เมื่อกี้นี้ โอ้สี่สองศูนย์จริงๆด้วย นะครับฝาเครื่องดื่มสี่สองศูนย์นะครับ สี่สองศูนย์ฝาเครื่องดื่มนะครับสี่สองศูนย์ อ่ะก็ เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมเป็นแนวทางนะครับ เป็นแนวทางใครชอบตัวไหนก็จัดนะครับเนาะฝาเครื่องดื่มหลวงปู่ก็สี่สองศูนย์เลขที่เห็นใน ในผ้าขาวนะครับในผ้าขาวที่หยดน้ำนะครับเดี๋ยวเอสจะขยายดูนะครับ นะ ขยายให้ดูนะครับขยายให้ดูชัดๆเขาเห็นตัวเลขนะ ใช่ เอฟ ซี เห็นเหมือนกันไหม โอ้ขยายเยอะ นะเขาเห็น สามหนึ่งกับสี่หนึ่งนะเห็นสามหนึ่งกับสี่หนึ่งนะครับบางทีเหมือนรูปคนก็มีนะ สามหนึ่งกับสี่หนึ่งนะครับน้ำหยดลงมา อ่ะ เอาเป็นว่าแล้วแต่ใครจะเห็นนะครับอ่ะ ตัวนี้เลยนะครับเนาะ สามหนึ่งสี่หนึ่ง ชอบตัวไหนก็จัดนะครับอ่ะ เอาเลขในบาทนะครับเอาเลขในบาท หนึ่งแปดสามหกหนึ่งแปดสามหกเลขอยู่ในบาทนะครับซื้อบาท อ่าเลขในบาทนะครับอ่ะเลขจะเยอะนิดนึงแต่ว่า โค้งสุดท้ายนะครับแอดอยากจะ ให้ดูเลขในบาทก็เคยออกเหมือนกันนะครับเนาะเคยออกเคยแม่นเหมือนกันเลขในบาท ถวายหลวงปู่สวงปุ๊บเนี่ยเลขจะอยู่ในบาท เลขอยู่ในบาทนี้นะครับเดี๋ยวแอดขอดูนิดนึง อ่า อันนี้พี่แนงก็เห็นนะครับอ่ะ เนี่ย ท่านเห็นเลขนี้นะครับคุณผู้ชมใช่หรือเปล่าเนาะ เนี่ย ใช่ไหมครับคุณผู้ชมอ่ะ เลขอยู่ในบาทอ่ะ อ่ะแล้วแต่ใครจะเห็นอ่ะ เห็นยังไงก็อย่างนั้นนะครับอ่ะ เป็นแนวทาง อ่ะ อ่ะ เป็นแนวทางเป็นแนวทางครับ นะครับเลขในบาทก็อย่างที่เห็นนะครับ อ่าหนึ่งแปดสามหกหนึ่งแปดสามหกเลขในบาท เลขบาทหลวงปู่ ที่ถวายหลวงปู่วันนี้ อ่ะคุณผู้ชมนะครับอ่ะ สรุปแล้วนะครับเนาะเลข พี่แนงพี่นางเอ้ยเลขพี่แนงนะครับเนาะเราได้สรุปให้เลยนะครับอ่ะ ก่อนที่จะ จบคลิปก็ ให้ดูเลขพี่แนงนิดนึงเนาะ อ่าเลขพี่แนง เอานี้แหละครับอ่ะโค้งสุดท้ายให้แค่นี้นะครับคุณผู้ชมโค้งสุดท้ายแค่นี้แค่สามหางเอ้ยสองหาง ห้าเก้าสอง กับเก้าแปดห้าห้าเก้าสองกับเก้าแปดห้าหรือดึงสองห้า เก้าแปด ห้าเก้าเก้าห้านะครับก็แล้วกันนะครับเอาประมาณนี้ ขอให้ทุกคนทุกท่านนะครับมีโชคมีลาภร่ำรวยร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีด้วยกันทุกคนทุกท่านนะครับอ่ะลำลากันไปสำหรับคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวเจอพี่แนงนะครับคุย โตอีกหลังออกพรรษาก็แล้วกันนะครับคุณผู้ชมนะครับ